น้องนิวคร
สวัสดีค่ะ
ับ
วันนี้
น้องนิวก็เป็นคนที่ฝันแม่นอีกเหมือนกันเนาะ
น้องนิวฝันแม่น
ครับใช่ครับผมก็โค้งสุดท้ายปล่อยมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะเล่าทวนตั้งแต่ช่วงต่องวดให้เลยเนาะเข้าไปใกล้อีก
โอเคเดี๋ยวจะได้
ตัวเลขแนวทางของน้องน้องนิวน้องๆที่ไปตามก็ส่วนมากก็ที่มาแรงก็คือยายสายกับพระธุดงค์
ใช่ครับเพราะว่า
พระธุดงค์
ครับของแกก็ถูกทุกงวดนะครับผมไม่ค่อยหลุดนะครับของแกแต่ว่าก็ถูกเรื่อยถูกทีละ2ตัวครับถูกทุกงวดเลยตั้งแต่ปีใหม่นะครับเพราะว่าแอดมินเนาะเมื่อก่อนผมมาอยู่อุดรนะครับผมเลยย้ายไปอยู่ที่บุรีรัมย์ที่บ้านเนี่ยย้ายมาก็ตั้งแต่เดือนกุมภานะครับแล้วก็ได้ไปตามแนวทางของคุณยายเนี่ยแล้วก็ของอาจารย์พระธุดงค์ก็หลายงวดแล้วนะครับผมเนาะก็ถูกทุกงวด
เปิดหนังติดลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ย
นะครับ
น้องแน่นน้องจังได
ครับผม
น้องนิว
ก็มีแนวทางของคุณยายสายเนาะแล้วก็เรียกอาจารย์หรือว่าพระธุดงค์เลยครับผมเนาะทำไมถึงเรียกว่าพระธุดงค์เพราะว่าท่านธุดงค์มานะครับอาจารย์คุณยายเนี่ยจะเรียกว่าอาจารย์อาจารย์นะครับแต่ว่าผมก็เรียกพระธุดงค์หรือว่าเรียกอาจารย์เหมือนกันเนี่ยครับเพราะคนบุรีรัมย์เนาะคนบุรีรัมย์เขาจะเรียกพระเนี่ยว่าอาจารย์นะครับแต่ว่าอุดรเขาจะเรียกว่าปู่เนาะปู่เรียกไม่เหมือนกันเนาะแต่ละบ้านนะครับผมก็มีแนวทางความฝันของแก ความฝันของคุณยายสายเนาะ
แนวทางของยายสายนี้ตั้งแต่น้องนิวตามมาถูกมากี่งวดแล้วคะ
ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มา
ใช่ครับผม
จนจะสิ้นปีแล้ว
ใช่ครับก็ตั้งแต่ท่านผู้ชมก็จะรู้อยู่คนที่ตามแนวทางของคุณยายเนาะก็แกก็ถูกเรื่อยๆแต่ว่าถูก2ตัวครับ
ส่วนมากจะเข้าสองตัว
ครับถูก2ตัวนะครับก็ ตั้งแต่ตอนที่แกยังไม่ออกกล้องนะแกก็ซื้อถูกเลยครับ3ตัวของคุณยายแต่ว่าหลังจากที่ออกกล้องมาก็ถูกแค่2ตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยถูก3ตัวเท่าไหร่ถูกแค่2ตัว
แต่ FC เพิ่นกับบ่ว่าหยังเพราะว่าขอให้ถูกเนาะ
ครับ
เมื่อนี้ได้มาขอน้องนิวพอดีก็เลย ไม่ได้บ่ได้ไปตามคุณยายสายก็เลยขอให้น้องนิวเนาะค่ะแบ่งปัน FC ให้
ครับผม ก็คือไปตามคุณยายมาแล้วนะครับผมเมื่อวานเนาะเป็นความฝันล่าสุดของคุณยายเลยนะครับก็มีทั้งเลข อาจารย์เนาะเลขอาจารย์แล้วก็เลขของ พระธุดงค์นะครับผมแล้วก็เลขความฝันของคุณยายก็แนวทางตัวเลขก็จะเยอะหน่อยเนาะของคุณยายนะครับผมเนาะ ก็ความฝันของคุณยายนะครับยายนี่ฝันว่าฝันล่าสุดเลยฝันเห็นคนเสียชีวิตครับก็คือว่าเป็น สามีที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม ฝันเห็นตาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับ ยายอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากในเมืองนะครับเอาเนื้อมากินนะครับในความฝัน ตาน่ะปกติตานี่เป็นคน ไม่ชอบขี่รถแกจะเดินอย่างเดียวแกไม่เคยขี่รถนะครับผมแต่ว่าในความฝันเนี่ยยายฝันเห็นตา ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็เอาเนื้อมากินด้วยนะครับผมในความฝัน ก็เลยยายคิดว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์ครับ เพราะว่าฝันเห็นคนเสียชีวิตตั้งแต่ต่องวด
ครับ
กับต่องวดหลังจากที่เลขออกแล้ว พอตกดึกปั๊บคุณยายก็ฝันเหมือนกันนะครับ ฝันเห็นยายน้อยนะครับยายน้อยนี่ก็คือว่าเป็นเพื่อนกันกับยายสมัยตอนเป็นสาว แต่ว่าแกเสียชีวิตไปแล้วครับ
ค่ะ
ก็ฝันว่ายายน้อยมาหาที่บ้านนะครับ ก็เลยตีเป็นงวดนี้ก็เลยยายก็เลยคิดว่าจะมีศูนย์แน่นอนนะครับผมไม่แน่อาจจะมาศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะนะครับก็ความฝันของคุณยายนี่ก็ตรงกับเลขของอาจารย์ด้วยนะครับผมหรือว่าเลขพระธุดงค์นะครับผม70นะครับที่อาจารย์เทพพระธุดงค์ให้มา
เป็นตัวเดียวกัน
ครับผม ของอาจารย์เนี่ยมี 70 21 แล้วก็ 31 ครับ
70
31
ครับ 21
21 แล้วก็ 30 อันนี้คือเลขคุณ
พระธุดงค์นี่
พระธุดงค์นะครับ
พระธุดงค์
70 21 แล้วก็ 31 ครับ 31
702
และของคุณยาย
ยายสาย
ของคุณยายตั้งแต่ต่องวดให้มา 081 048 ครับ
081 048
ครับ
สองตัวมีตัวไหนเนี่ย
สองตัวมี 82 87 แล้วก็ 30 ครับ
82 87 30
ครับผม
คือเลขคืองามอยู่นะครับ คือเลขน่าสิเข้าอีกแล้วเบิ้งทรงแล้วงวดนี้บ่หลุด
ครับ
เพราะว่าเป็นเลขมักเลขสอบด้วยนี่
ครับ ถ้าเกิดว่างวดไหนเลขอาจารย์รุดความฝันคุณยายกับเขาอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเลขคุณยายรุดอาจารย์กับเขานะครับอย่างงวดที่ผ่านมาก็59กับ65ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างครับ
ก็คือน้องนิวนี่จะตามสองท่านนี้โดยเฉพาะเลยแล้วก็จะรู้ดีว่า ถ้าของอาจารย์ไม่เข้าก็ของคุณยาย ถ้าไม่คุณยายก็อาจารย์เข้า
ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าวันนี้น้องนิวเนี่ยเอามาแบ่งปัน
ครับ
เอามาแบ่งปันให้กับทางพี่ๆทุกช่อง วันนี้มาเจอน้องนิวที่นี่ที่
ครับ
ทุกช่อง
ทุกช่องไม่ได้ช่องเดียว
เมื่อกี้ว่าทุกช่อง
บ่เคย เออทุกช่อง
ชัดๆหน่อยเดี๋ยว FC ว่าพูดไม่ชัด
เอา
อ่ะ
มีอะไรจะถามน้องนิวไหมหรือว่าจะให้น้องนิวโชว์ตัวเลขให้ดู
ยังไง
สรุปว่าวันนี้ตัวเลขที่น้องนิวจะให้ดูก็คือตัวเลขของพระธุดงค์แล้วก็ของยายสายเนาะ
ครับ
อ่ะ
มีพระธุดงค์แล้วก็ของยายสายนะครับผมก็คือว่าโค้งสุดท้ายแล้วมีแค่นี้นะครับไม่มีเพิ่มนะครับผม
ก็คือความฝันตองวดน้องนิวกับเราให้ FC ฟังแล้วเนาะ
ครับ
อากาศมีความฝันโค้งสุดท้ายของยายสายไป
ใช่ครับโค้งสุดท้ายนี่ฝันเห็นคุณตา ขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับคุณยายอีกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน เป็นพี่น้องกันนะครับผมคุณยายกับคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วนะแต่
ฝันเห็นแต่คนที่เสียไปแล้วเนาะ
ใช่ครับฝันเห็นตาพ่อมครับตาพ่อมก็คือว่าสามีของคุณยายที่เสียไปแล้วครับแต่ฝันเห็นตาพ่อมที่ไรนะเลขถูกตลอด
ค่ะ
ครับถ้าไม่ถูกเลขอาจารย์ก็ถูกเลขความฝันของคุณยายนี่แหละครับ
เพราะว่าคุณยายขันฝันเห็นตาพร้อมย่ามใดเนาะ
ครับ
ส่วนมากเลขเขา
ครับผม
ค่ะ
คุณยายก็เลยว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์นะครับ ประกอบกับอาจารย์นี่ท่านให้มา70ด้วย คุณยายก็เลยเอาเป็นตัวนิ่นครับ
อืม
70 นะครับ
ครับผมสามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
สามตัวมีแต่ความฝันของคุณยายครับ 081 กับ 048
081 048
ครับอันนี้ความฝันตั้งแต่ต่องวดนะครับ
ต่องวดนะครับ
โค้งสุดท้ายความฝันยายได้มา 82 87 แล้วก็ 30
82 87 30
ครับ
แล้วก็ของปู
ดูนิรนาม
702131ครับ
ครับ
702131จดไปพร้อมๆกันครับ
ก็เลยว่าให้เป็นแนวทางครับผม
ครับตัวเน้นตัวชอบตัวไหนบ้างครับ
ตัวเน้นของอาจารย์ 70 ครับ
70
แล้วก็ของคนความฝันคุณยายนี่30นะครับเพราะว่าคุณยายนี่ท่านฝันว่าได้ไปเก็บมะนาวด้วย ก่อนที่จะฝันเห็นตาพร้อมมาบอกโค้งสุดท้ายครับ ฝันว่าได้ไปเก็บมะนาวนะครับ เก็บมะนาวไปขายโลละ130ครับ 130 คุณยายก็เลยตีเป็น
โลละ 130
30 ก็เลยคิดว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์น่าจะไม่หนีศูนย์ครับ
งวดนี้
ว่าฝันตั้งแต่ตอนงวดก็ฝันเห็นคนเสียชีวิตเนาะครั้งสุดท้ายก็ฝันเห็นคนเสียชีวิตอีกก็เลย
โชว์เลย
ครับผมโชว์เลยครับเอาลงนิดนึงครับน้องนิว
น้องนิวมันบังหน้าลงนิดนึง
บังหน้า
บังความรอบังความรอ
บังความหล่อ
บังความรอสั่นต้องเว้าให้ถูกกูจะบังหน้า
แคปแคป
บังความรออ่ะเดี๋ยว
แคปเลยนะครับ
ฝันของยายสายนี่081 081แล้วก็
มันบัง
048
ครับ
โทษที
FC บางที FC หลายท่านก็บ่น
หน้าจอค่ะ
ว่าเลขเยอะ
เยอะ
บางงวดก็เยอะบางงวดก็น้อยครับเดี๋ยวแล้วแต่แกจะตีได้
แล้วแต่ถ้าไม่ตรงกันมันก็จะเยอะนิดนึงแต่ถ้าตรงกันก็จะน้อยลง
ครับ
ท่านไหนที่ชมก็ใช้สติเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะท่านผู้ชม
แต่ก็มีตัวเน้นๆให้อยู่นะคือตัววงกลมเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องนิว
ใครทุนน้อยก็จับที่ตัววงกลมได้เนาะ
อืม
ตัววงกลมจะมีสองคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือ
30 กับ 70 นะคะท่านผู้ชม
กับ70
30นั่นน่ะเน้นความฝันของยายครับ
ค่ะ
แล้วก็70นั่นของอาจารย์หรือว่าของพระธุดงค์ไม่ออกช่องนะครับ
อืม
จะเป็นตัวคัดพิเศษเน้นๆนะคะ
อ่ะ
ข้างล่างเป็นเบอร์โทร
นะครับ
วันนี้ก็
ล่าง
ครับวันนี้ก็จะถูกอีกแล้วครับผม
หืม
มีความ
ว่าไงนะ
รู้สึกว่าจะ
เดี๋ยวเอาป้ายลงแล้วพูดใหม่ซิเมื่อกี้
ถูกอีกครับงวดนี้
วันนี้ก็จะถูกอีก
ครับ
ก็จะ
นี่แหละครับ
ถูกอีกอยู่ในนี้แหละ
ตัวไหน ตัวอีกรอบนึงถูกตัวไหนคะชี้ให้หน่อยน้องนิวชอบตัวไหนคะส่วน
อยู่ในนี้แหละ
ชอบ70ครับผม
ชอบตัวใน
นิวก็ชอบ
ใช่ไหมครับ
70
70
หมุนทางนี้อีกนิดหนึ่งน้องนิว
งวดนี้ก็จะถูกอีกสำหรับคนทุนน้อย 7030 นะคะ
ผมแนวบเห็นครับ
ที่เราเคยถ่ายทำความฝันน้องนิวมาน้องนิวก็เป็นคนฝันแม่นเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าที่เราถ่ายอยู่ที่สุรินทร์เที่ยวนั้นเนาะ
โอเค
ก็ถูกจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
แต่จำได้ว่าถูก
ถูกแน่นอน
จำได้ว่าถูกถูกแน่นอน
ที่เราสัมภาษณ์น้องนิวอยู่ที่พักเนาะวันนั้น
ค่ะ
อยู่ที่สุรินทร์น้องนิวก็บอกตัวเดียวก็ถูก
ค่ะ
ครับก็วันนั้นไปสุรินทร์เนาะไปนอนรีสอร์ทก็เลยฝันตกเย็นมาก็ฝัน ฝันว่าเลขออกตัวนี้มาเขามาบอกก่อนนอนเนี่ยผมไม่ทันได้สังเกตเห็นหรอกว่าไปถึงรีสอร์ทมันมืดแล้วครับผมพวงมาลัยเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่ศาลเป็นศาลของรีสอร์ทนี่นะครับผม
อืม
ก็เลยฝันครับฝันว่าตัวนี้ออกแล้วว่าออกจริง ๆ นะครับออกจริง
วันนั้นเนาะอันนั้น
วันนั้นที่ ที่เราถ่ายอยู่ที่สุรินทร์
แต่ว่างวดวันที่16นี่น้องนิวฝันไป
ยังไม่ได้ฝันเลย
ยังไม่ฝัน
อันนี้เป็นแนวทางของคุณยาย
เอาของยายสายกับพระธุดงค์เนาะมาฝาก FC อ่ะค่ะขอบคุณน้องนิวหลายๆนะคะสำหรับแนวทางของคุณยายสายแล้วก็ปู่ธุดงค์นะคะ ขอบคุณที่มาแบ่งปันให้กับ FC นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่น้องเฮงๆรวยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ทางนะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ